Cooking Battle สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะผมดีเจตาจาก เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า ตอนนี้เราอยู่กันที่แหล่ง hangout แห่งใหม่นะฮะแถวย่านเจริญนครนั่นเอง นั่นก็คือ The View เวทีสุดอลังการของเราเลยนะฮะ ตอนนี้เงียบเหงาอยู่แต่สักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะมีผู้เข้าแข่งขันนะครับ น่ารักน่ารักนะฮะฝีมือการทำอาหารขั้นเทพ มาปรุงเมนูอาหารให้เราได้รับประทานกันสำหรับ Cooking Battle นั่นเองนะครับ งานนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับยามาโมริด้วยนะครับผม ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเรานะฮะได้แล้วเรียบร้อยครับ เป็นสาวๆด้วยอ่ะเดี๋ยวเชิญเลยละกัน มาเลย เตรียม การฝึกซ้อมอะไรมายังไงบ้างครับสำหรับการทำอาหารนะ
เออไม่ได้ซ้อมค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ซ้อมเลยครับน้องมิ้วล่ะครับผมเตรียมตัวมายังไงบ้างนะฮะสำหรับการทำอาหาร
ไม่ได้เตรียมเหมือนกันค่ะ
เป็นพี่น้องที่รักกันมากครับน้องไม่ทำพี่ก็ไม่ทำครั้งนี้ตัวช่วยของน้องๆนั่นก็คือ ซีอิ๊วหวานญี่ปุ่นจากยามาโมริเอาละครับตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับไปเตรียมเมนูมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแหมน่ารับประทานมากๆเลยวันนี้เตรียมเมนูอะไรมาครับ
ไข่คนมั่วซั่วค่ะ
คนมั่วซั่วน้องมิ้วฮะ
มันกุ้งเต้นระบำค่ะ
มันกุ้งเต้นระบำก่อนจะไปทำอาหารกันเนี่ยนะครับเรามีคำถามจริงหรือหลอกมาทายกันด้วย จริงหรือหลอก น้ำมะนาวปั่นช่วยอาการเมาค้างได้ อ่ะน้องมิ้ว
จริงค่ะ
จริงค่ะ และคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ หลอกอาการที่เราเมาค้างปุ๊บเนี่ยนะครับน้ำมะนาวไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วนะฮะอาการเมาค้างเนี่ยนะครับนี่ต้องทานนี่เลยฮะกล้วยปั่น นมแล้วก็น้ำผึ้งนะครับแม่อยู่ๆก็ส้มหล่นสบายๆนะฮะถูกไปโดยปริยายเลยทีเดียว <laughs> เชียวๆมาเปิดแผ่นป้ายแห่งโชคชะตากันดีกว่านะครับยามาโมริหนึ่งถึงสี่นะฮะมีสิทธิ์รอดเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเบอร์สามนั่นก็คือ รอดโอ้โห นะครับดังนั้นเดี๋ยวมีเวลาให้คนละสิบห้านาทีเท่าๆกันในการทำอาหารนะครับถ้าพร้อมเราก็ battle เลย เอาละครับไข่มั่วซั่ว อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไข่อะไรนะ
ไข่คนมั่วซั่ว
เออไข่คนมั่วซั่วเนี่ยเริ่มจากอะไรครับ
ก็ตอกไข่ใส่ถ้วย
ตอก ตอกตอกไข่ใส่ถ้วยแล้ว
แล้วก็ใส่ถั่วลันเตาแครอท
แครอท เอาละครับฝั่งนี้หลังจากที่เจียวกระเทียมไปพักหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาข้าวลงมาคลุกแล้ว
ค่ะ
ตัวนี้คืออะไรครับใส่ลงไปแล้วเนี่ย
มันกุ้งค่ะ
มันกุ้งนะครับ เอาล่ะใส่ถั่วลันเตาลงไปใส่ข้าวโพดลงไป นะครับมีอะไรอะไรก็ใส่ไปนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
หลังจากมันกุ้งลงไปเรียบร้อยนะฮะเราก็ตามด้วยตัวกุ้ง นะครับ เอาละครับหลังจากที่ผัดไปสักครู่หนึ่งนะครับข้าวก็เริ่มแฉะนะฮะ <laughs> รสชาติมันเริ่มเข้ากันใช่ไหม
ค่ะ
เออนะครับนี่เสร็จแล้วเรียบร้อยป่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ตกแต่งป่ะ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยนะครับอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเมนูของน้องมิวเมนูที่มีชื่อว่า
ตกแต่งแล้วค่ะ มันกุ้งเต้นระบำค่ะ
เต้นด้วยเต้นเต้นเต้น ถึงขั้นตอนที่สำคัญมากนะฮะถ้าไม่มีขั้นตอนนี้เราเกิดมาเป็นคนไม่ได้เลยทีเดียว
มันต้องคน
ใช่มันต้องคน นะฮะ เอาละฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูของน้องก้าวนะครับเมนูที่มีชื่อว่า
ไข่คนมั่วซั่วค่ะ
เอ๋ย
生まれた街を遠く離れて私は。
หลังจากที่ชิมเรียบร้อยแล้วนะครับผลออกมาแล้วชูไปเลยสีแดงสีแดงสีน้ำเงินสีแดงเป็นฝ่ายชนะเอสำหรับผู้ชนะนะครับรับไปเลยครับ gift set จากเจซอสยามาโมริฮีโร่ของความอร่อยไปเลยขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า J Channel นะฮะยามาโมริแล้วก็สถานที่ชิคๆที่นี่นะครับ The View เจริญนครเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ
Cooking Battle สนับสนุนโดยซอสยามาโมริ